กฐินสามัคคี สมปรารถนา มหากาลทานครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี กฐินสามัคคีวัดพระธรรมกายโตเกียว เพื่อสร้างวัดพระธรรมกายไซตามะ และวัดพระธรรมกายไอจิ วันอาทิตย์ที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ให้ที่พักอาศัย ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง การให้ที่พักอาศัยนั้นเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ พระพุทธองค์เคยตรัสในกินนทสูตรว่า บุคคลให้อาหาร ชื่อว่าให้กำลัง ให้ผ้า ชื่อว่าให้วรรณะ ให้ยานพาหนะ ชื่อว่าให้ความสุข ให้ประทีปโคมไฟ ชื่อว่าให้จักษุ ผู้ให้ที่พักอาศัย ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง พิธีทอดกฐินสามัคคี เพื่อสร้างวัดพระธรรมกายไซตามะ และวัดพระธรรมกายไอจิ กำหนดการงานบุญ สิบนาฬิกา พิธีตักบาตร สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พิธีปฏิบัติธรรมกลั่นใจใส สิบสี่นาฬิกา พิธีทอดกฐิน สิบหกนาฬิกา เสร็จพิธีรับของที่ระลึก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สาม ห้าหกศูนย์สี่ สามศูนย์สองหนึ่ง